ได้ลองไปจับ Motiva JOY เนื้อสัมผัสเขานิ่มมาก พอตัวซิลิโคนเข้าไปอยู่ข้างในตัวเรา มันให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ ได้ผลลัพธ์ที่พึงพอใจมากๆ แนะนำให้มาทันทีเลยค่ะ เพราะว่ามัน joy ในทุกภาคส่วนตั้งแต่คุณหมอแล้วก็โรงพยาบาล Motiva JOY จะทำให้ทุกคนนะคะ ได้หน้าอกที่ joy สุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไบร์ทค่ะศัลยกรรมเสริมหน้าอกกับคุณหมอจิ๊บที่อาร์ทิมิสค่ะ ก่อนที่จะบินมา online consult กับทางคุณหมอจิ๊บก่อนค่ะ เพื่อปรึกษาแล้วทำสามมิติ เพื่อเหมือนแบบให้คุณหมอวิเคราะห์ก่อน พอมาเจอกัน คุณหมอก็ให้เราได้ลองไซส์ค่ะ วันผ่าตัดนะคะค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ มันเป็นครั้งแรกเนาะที่เราจะมีอะไรเข้าไปในร่างกาย แต่ว่าเราคุยกับหมอจิ๊บมาตลอดอะไรเงี้ยไว้ใจในตัวคุณหมอ คุณหมอมีประสบการณ์ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะคะ อุ่นใจขึ้นค่ะ
วันนี้จะเป็นการเสริมหน้าอกน้องเขามีเนื้อหน้าอกค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนล่างเนี่ยจะค่อนข้างตึงและแน่น มีความจำเป็นต้องยืดให้ได้รูปทรงหน้าอกที่ดีนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งน้องมีกระดูกหน้าอกที่สูงต่ำแตกต่างกันนะครับ ซึ่งอาจจะต้องช่วยในการปรับการวางตำแหน่งถุงนมเพื่อให้ได้ผลที่ดีครับผมการเลือกไซส์เนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะอาศัยเรื่องของการวัดจากตัวคนไข้เองเป็นหลักเพื่อที่จะเลือกขนาดที่เหมาะสมนะครับว่าขนาดไหนที่วางถุงนมแล้วได้ให้รูปทรงที่สวยนะครับแล้วก็ลดผลแทรกซ้อนนะครับ
หนึ่ง สอง สามก็คือหลับเลยค่ะ รู้ตัวอีกทีก็มีนมแล้วอยู่ในห้องพักฟื้นแล้วค่ะ
ผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ถุงนมใช้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบซีซี นะครับ สองร้อยห้าสิบ มันไม่พอดีกับความกว้างของหน้าอกนะครับ วันพรุ่งนี้เช้าหมอจะดูอีกทีนะครับ ถ้าเรียบร้อยดีก็ กลับได้เนาะ
ทีมแพทย์ทีมบุคลากรเยอะมากเลยฟื้นขึ้นมาก็ค่อนข้างมึนนิดนึงว่าแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น เรื่องความเจ็บไม่เจ็บเท่าที่เราคิดเอาไว้ ถือว่าดีกว่าที่คิดเอาไว้ค่ะ
ผ่าตัดทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ วันนี้ก็เดินเข้าห้องน้ำได้แล้วใช่ไหม
โอ้เดินตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ดีมากเลย โอเค ดีกว่าที่คิดนะ อ่า โอเค ได้ครับ วันนี้กลับบ้านได้นะครับ
วันนี้เป็นวันที่เจ็ดค่อนข้างสบายตัวมากเมื่อเรามีหน้าอกแล้วค่ะ แปลกใหม่ มันไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อนเนาะ ดีใจค่ะ ที่เราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการมาตลอดค่ะ แล้วก็คิดถูกมากๆเลยค่ะใครนะคะที่ต้องการมาเสริมหน้าอกที่ภูเก็ต นอกจากเราจะได้การทำหัตถการที่มีคุณภาพทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้ว เรายังได้ท่องเที่ยวได้รับประทานอาหารที่อร่อยมากๆ คิดว่าทุกคนน่าจะประทับใจค่ะ ถ้าได้มาทำศัลยกรรมหน้าอกที่นี่ค่ะ บินกันมาได้เลยนะคะที่ ออทิมิส ภูเก็ตค่ะ